สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะช่างนะคะจะมาพาทุกคนมาชมที่ร้านนะคะว่าเรามี บรรยากาศที่ร้านสะอาดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราให้การบริการทั้งชาวไทยและต่างชาตินะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมในร้านกันเลยค่ะว่าข้างในนะคะภายในร้านนะคะว่าเราบริการอะไรบ้างนะคะเข้าไปชมเลยค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ภายในร้านบรรยากาศก็จะสะอาดนะคะแล้วก็เย็นสบายนะคะเรามีผลิตภัณฑ์มากมายรองรับลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็น แบรนด์นำเข้านะคะ เป็นจากบราซิลนะคะแล้วก็เป็นสินค้าจากไทยนะคะที่สำคัญนะคะที่ร้านนะคะการันตีคุณภาพจากประสบการณ์ทำงานนะคะอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้ามาใช้บริการกันนะคะมีแผนกหน้าด้วยค่ะลูกค้าจ๋าแผนกหน้านะคะ แล้วก็มีเกี่ยวกับแผนกผมนะคะ แล้วก็แผนกเล็บนะคะลูกค้าจากนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะคะ ก็ด้านในก็จะมีผลิตภัณฑ์นำเข้ามากมายนะคะว่าจะเป็นแบรนด์จากบราซิลนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างทางร้านเราเนี่ย เรายินดีให้บริการลูกค้าแล้วก็ให้คำปรึกษาฟรีด้วยนะคะมี ตรงนี้ที่นั่งรับลูกค้านะคะแล้วก็มีเกี่ยวกับการทำเล็บนะคะไม่ว่าจะเป็นนวดหน้าทำเล็บสปามือเท้าร้านเราให้บริการหมดนะคะ